ในช่วงนี้ค่ะต้องขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะคะ So right now I would like to invite ค่ะ Mister Angun Soni ค่ะ Asia Pulp and Paper Thailand on the stage, please. ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารของเราด้วย อ๋อ น้องเฮลโล <laughs> น้องเฮลโลมาด้วยนะคะ โอเค นี่นะคะ มีของที่ระลึกนะคะ มอบให้ เดี๋ยว take a photo for one shot ค่ะ one two three ค่ะ ขออนุญาตนะคะ give the special gift to คุณชาลอตนะคะ โอเคค่ะ Please look at the camera ค่ะ one two three ขอเสียงปรบมือดังๆ Thank you very much นะคะ Mister อันกูลนะคะ and please remain on the stage ค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณนิสราชัยตันติพงศ์ค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ เอฟ เอ็ม ซี จี บนเวทีแห่งนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับคุณนิสราด้วยค่ะ ค่ะขออนุญาตมองกล้องกลางนะคะ Please look at the camera ค่ะ one two three เรียบร้อยไหมคะ ค่ะ และในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณกรกฎชัยชนะโยธินวัชระค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายจัดซื้อผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในครัวเรือนค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ ค่ะ ได้ไหม So right now, thank you very much นะคะ Mister อังกูลโซนีค่ะ คุณนิสราชัยตันติพงศ์นะคะ และคุณกรกฎค่ะ ขออนุญาตอีกหนึ่งช็อตนะคะ one two three มีวิดีโอด้วยนะคะโบกไม้โบกมือได้นะคะ one two three waving your hand to the camera. เย้ เรียบร้อยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ Thank you very much คุณอังกุลโซนีนะคะ คุณนิสราชัยตันติพงศ์นะคะ และคุณกรกฎชัยชนะโยธินวัชระค่ะ คุณชาลอตกับน้องเฮลโลอยู่กับเราก่อนนะ